สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมี ข่าวดีมาแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นั่นก็คือณเวลานี้นะครับ ปัจจุบันนี้เลยนะครับ เมื่อท่านได้เห็นคลิปนี้ on air ออกไปเนี่ย แสดงว่า มีการ ซื้อขายวัวเกิดขึ้นนะฮะในจำนวนที่มากพอสมควรนะครับ ปลายทางตรงไหนอ่ะผมขออุบไว้ก่อนนะครับ ยังไม่แจ้งเรื่องปลายทางนะฮะปลายทางที่ผมจะไปส่งต่อนะครับ แต่นะฮะ วันนี้ผมพาพี่น้องมาดูตัวอย่างนะครับวัวที่ผมรับซื้อนะครับณวันนี้เลยนะครับผมนะนั่นก็คือเป็นวัวบราห์มันลูกผสมนะฮะเลือดสูงนะครับบราห์มันลูกผสมเลือดสูงนะครับเป็นวัวสาวนะครับเป็นวัวสาวที่ไม่เน้นสีนะครับ สีอะไรก็ได้ครับผมสีแดงสีเทา สีขาวได้หมดครับนะฮะสเปค ที่ถูกกำหนดมาแล้วที่ถูกล็อกมาแล้วนะครับนั่นก็คือ หน้าสั้น ปากสั้น หูสั้น นะครับหมายความว่าติดกระทบ ฮินดูบาซินหูยาวหน้าเรียวๆเล็กๆแหลมๆใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ราคาที่ซื้อเนี่ยนะฮะ ก็ตั้งแต่ หมื่นสามพัน หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน แล้วแต่ความสวยนะครับ หมื่นสาม หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก นะครับเป็นวัวบราห์มันสาวนะครับเป็นวัวบราห์มันสาวที่ ไม่ท้องนะครับ อายุไม่ว่ากันครับผมนะฮะน้ำหนักนะครับตรงนี้เน้นนะครับผม น้ำหนักสองร้อย เจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยได้ทั้งนั้นครับผมนะฮะได้ทั้งนั้นครับ ปลายทางที่พี่น้องจะเอามาส่งนั่นก็คือที่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับเพราะว่าเรามีคอกรวมคอกกักอยู่ตรงนี้นะฮะ เรามีคอกรวมคอกกักอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับว่าที่ผมรับซื้ออยู่ณตอนนี้เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ปลายทางผมจะเอาไปส่งตรงไหนพี่น้องไม่ต้องสนใจแต่วันนี้ ซื้อจริงขายจริงนะครับ เดี๋ยวผมพาดูสเปคที่ ลูกค้าเอามาส่งผมแล้วนะวันนี้ครับผมไปกันเลยครับ เอาละครับพี่น้องครับผมให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะผมให้ดูบราห์มันสีขาวตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวนี้มาถึงผมนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บวกบวกครับนะฮะสองร้อยหกสิบ บวกบวกเป็นบราห์มันลูกผสม สีขาวนะฮะพี่น้องดูนะครับใบหน้าใบหูอย่างที่ผมได้เรียนเลยนะครับ หูสั้น นะครับหูสั้นหน้าสั้นนะฮะปากใหญ่ นะครับ ไม่มีเขานะครับมีเขาได้เป็นตุ่มๆได้หรือนะฮะ ที่ทำเขามาแล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนตัวนี้นะครับนี่ฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยหูค่อนข้างที่จะยาวสักนิดหนึ่งนะครับหูค่อนข้างที่จะยาวสักนิดหนึ่งแต่ว่าเรื่องของใบหน้ากะโหลกกระบาลปากอะไรได้หมดเลยนะฮะ นะครับดูตัวนี้นะครับอ่าน้ำหนักตัวนี้เนี่ยมาถึงแล้วเนี่ยขาดไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นผมจึง เน้นนะครับว่าน้ำหนักที่เราต้องการนะฮะมาถึง จังหวัดชลบุรีเนี่ย มันจะต้องเหลืออย่างน้อยๆนะครับ รอสองร้อยหกสิบกิโลขึ้นไป จะต้องเท่าๆกับตัวสีขาวตัวนี้ นะครับจะต้องเท่าๆกับตัวสีขาวตัวนี้ตัวนี้มาถึงผมสองร้อยหกสิบบวกถือว่าโอเคนะครับ นะฮะมาถึงผมสองร้อยหกสิบถือว่าโอเคเดี๋ยวให้ดูหน้าดูตา อีกสักหนึ่งตัว นี่ครับ ตัวที่เป็นสีแดงนี่ก็ใช่นะครับ ตัวนี้เนี่ย หูยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับหูยาวสักนิดหนึ่งอันนี้ก็คือเกินสเปคไปหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนนะฮะ ตัวถัดมาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใบหน้าได้สเปคได้นะครับตรงตามที่ต้องการเลยนะฮะนั่นก็คือหูสั้น ใบหน้าสั้น ปากค่อนข้างใหญ่แต่ตัวนี้น้ำหนักมาถึง ขาดไปอีก นะฮะตัวนี้น้ำหนักมาถึงขาดไปอีกเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องมีนะครับลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็คือหัวโล้นหรือว่ามีเขาได้เขาเขาได้แค่ตุ่มๆขึ้นมาไม่เกินหนึ่งนิ้วไม้บรรทัด นะครับไม่เกินหนึ่งนิ้วไม้บรรทัด ส่งมานะครับแอดไลน์เบอร์โทรที่ผมขึ้นค้างไว้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับ ส่งรูปมาดูส่งคลิปมาดูนะครับ นะฮะผมเน้นที่น้ำหนักแล้วก็ใบหน้านะครับรูปร่างโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยก็คือต้องออกเป็นบราห์มันนะครับเนี่ยฮะเรียงรายอยู่ตรงนี้ห้าตัวคือคือสินค้าที่เอามาส่งให้ผมนะครับ ส่วนตัวสีขาวตัวนี้คือได้ครบทุกอย่างนะครับนะฮะให้ดูตัวนี้เลยนะครับดูตัวนี้คือครบทุกอย่างเลยนะครับ มาถึงผมสองร้อยหกสิบบวก แล้วก็ ใบหน้าใบหูก็คือผ่านทุกอย่างเลยนะครับมุมอาจจะแคบนิดนึงฮะให้ดูใกล้ๆนี่นะครับเผื่อพี่น้อง ที่อยากจะซื้อขายนะครับมีวัวอยากจะขายนะฮะ นะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับดูหูฮะหูต้องลักษณะแบบนี้เลยครับ นะครับหน้าถ้าใหญ่กว่านี้กว้างกว่านี้ยิ่งชอบยิ่งดีฮะไม่ได้เรื่องมากนะครับไม่ได้เรื่องมากงดดราม่าครับท่านไม่พอใจขายก็คือ <coughs> ไม่ต้องส่งมานะฮะเพราะว่าสเปคมันโดนกำหนดมาแบบนี้นั่นก็เป็นช่องทาง อีกหนึ่งทางนะครับที่พี่น้องจะได้ขายวัวที่มีอยู่ที่ มัน <coughs> ติดมือที่มัน เอ่อเลี้ยงไม่ไหวนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะถ้าใครมี ส่งเข้ามานะครับหรือว่าแจ้งพิกัดมา ส่งรูปส่งคลิปตัวอย่างมาดูนะครับถ้าอยู่ใกล้ นะฮะผมวิ่งไปดูได้นะครับถ้าอยู่ไกลผมมีทีมงานวิ่งดูให้นะครับ ถ้าท่านหาได้ในจำนวนที่เยอะๆเรายินดีครับนะฮะสะสมไว้ <coughs> ยี่สิบ สามสิบ ตัว ห้าสิบ หกสิบ ตัว บอกมาได้เลยครับผมยินดีขับรถไปดูหรือถ้ามันไกลมากผมขึ้นเครื่องไปดูเลยนะครับวันนี้ด่วนมากครับผมนะฮะมีเวลาแค่ ประมาณสิบวันเท่านั้นเองนะครับที่จะต้องส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับผมที่จะต้องส่งสินค้าให้ลูกค้านะฮะ ใครมีนะครับ บอกด่วนเลยนะฮะเน้นเป็นบราห์มันสาวลูกผสมนะครับจะต้องไม่ท้องแล้วก็ไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับผมจะต้องไม่ท้องแล้วก็ไม่เคยมีลูกมาก่อนคือถ้าได้แบบตัวนี้เนี่ย ผ่านทุกอย่างเลยพี่น้องครับนะฮะผ่านทุกอย่างเลยใบหน้ารูปร่างโครงสร้างน้ำหนักผ่านหมดครับตัวนี้นะฮะ นี่ครับ เนี่ยฮะตัวนี้ฮะ ตัวสีขาวเนี่ยครับ อ่านั่นนะครับนั่นคือผ่านทั้งหมดเลยนะฮะ ดูครับ อ่านี่นี่นี่อ่ะดูใกล้ๆชัดๆดูชัดๆตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยครับแบบนี้ฮะที่ต้องการไม่ใช่ว่าสีขาวอย่างเดียวนะครับสีเทาสีแดงได้หมดครับนี่ดูใกล้ๆอย่างนี้ นะฮะแบบนี้เลยครับที่ต้องการครับ ต้องการแบบนี้เลย นี่ครับ อ่ะดูรูปร่าง ส่วนสูงก็อยู่ประมาณสักร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้าประมาณนั้นครับส่วนสูงเราไม่เน้นเท่ากับน้ำหนักนะฮะ ส่วนสูงไม่เน้นเท่ากับน้ำหนักครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็ บอกกล่าวข่าวสารแต่เพียงเท่านี้นะครับใครมี รีบส่งมารีบโทรมาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นให้นะครับออเดอร์นี้ มีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่า วันเวลาเนี่ยมันจำกัดเหลือเกินพี่น้องครับนะฮะวันเวลามันจำกัดเหลือเกินเพราะฉะนั้นแล้ว รีบส่งมาครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้บอกข่าวดีครับผมลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ